สวัสดีครับ ผมคุยไพฑูรย์ วันนี้เรามาคุยกันเกี่ยวกับตัว OO Studio นะครับ เรามาคุยกันต่อใน detail สักนิดนึง เพราะว่าคราวที่แล้วที่เราคุยกันไปเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องแบบ Overview ค่อนข้างแบบหยาบมากนะครับ วันนี้เรามาลงรายละเอียดกันว่าในหน้าจอแล้วก็เริ่มต้นทำการสร้างตัว Workflow ขึ้นมาสักตัว 2 ตัวนะครับ เอาแบบง่ายๆก่อนนะครับ คราวที่แล้วเราทำตัวที่เป็น Display ตัว Message ใช่ไหมครับ แล้วก็ทำการ Resolve แต่ว่าผมยังไม่ detail อธิบายว่า ฟังก์ชันในตัวของ Display มันทำงานยังไง ทีนี้เรามีเพิ่มเติมมาอีกนะครับ ในครั้งนี้ก็คือเราจะทำการ Display ตัว Output ที่เป็น Shell Command นะครับ ตัว RAS ก็คือที่เราบอกว่าย่อมาจาก Remote Action Service Command นะครับ เราอาจจะเป็นการ ping command แล้วกันนะ บอกว่าใช้ IP config แล้วกันนะครับ แล้วก็เอาค่าของ IP config ตัวนี้มาเป็น input ให้กับตัว display message ทำการโชว์อยู่บนหน้าจอ display นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นในวันนี้ที่เราจะคุยกันก็จะเป็นเรื่องของการเปิดนะครับ ก็คือแบบ basic เลยนะครับ เริ่มต้นทำการเปิดหาตัว OO Studio หลังจากที่เราติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นทำการสร้างโปรเจกต์ใหม่ ทำการ create content pack ของเราเองขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นก็ทำการ import ตัว content pack ของที่คนอื่นเขาสร้างมา หรือจะไปดาวน์โหลดมาจากตัว Micro Focus Market ก็ได้นะครับ แล้วก็ import เข้ามา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเวอร์ชันด้วยนะครับ เพราะว่าเท่าที่ผมเจอเนี่ยใน OO ของ Studio เวอร์ชัน2019 เนี่ยอาจจะไม่ compatible กันในเวอร์ชันเก่าใน workflow บางตัวนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็คือจะ compatible นะครับ โอเคนะครับ ถัดไปก็คือทำการสร้าง display message อันนี้ผม ถือว่าเป็นการ อธิบายซ้ำแล้วกันนะครับ แล้วก็ถัดไปก็เป็นการเพิ่มตัว AIS command ครับ ใน flow เข้ามานะครับ โอเค ทีนี้เรากลับไปดูตัวแอปพลิเคชันกันเลยนะครับ เริ่มต้นทำการสร้างเปิด OO Studio เดี๋ยวขออนุญาตออกจาก Presentation ก่อนนะครับ โอเค อ๋อขอโทษทีครับ เปิดอีเมลค้างไว้ โอเค นะครับ อันดับแรกก็คือถ้าเรายังเพิ่งติดตั้งไปแล้วก็บอกว่า search ทำการค้นหาจาก Operation Orchestration นะครับ ผ่านทาง to Search ของ Microsoft Office โทษทีของ Windows นะครับ หรือนะครับหลังจากที่เราติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย พอดีผมเอามาแท็บอยู่บนนี้นะครับ เราสามารถที่จะ search หาว่า microfocus นะครับ ก็คือเริ่มต้นตัว M ผมไม่แน่ใจว่าเขาเริ่มต้นใช้คำว่า Operation Orchestration เข้าใจว่าเขาคงใช้ตัวที่เป็น microfocus เนอะเดี๋ยวนะครับผมขอหาก่อนก็ธรรมดาผมเข้ามาผมมักจะใช้วิธีการ bookmark ไปเลย นะครับmicrofocus ครับผม แล้วก็ภายใต้ microfocus Folder ก็จะเป็น microfocus Operation Orchestration นะครับ ตอนนี้ที่ผม install เนี่ยมันจะมี Network Virtualization มาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยคุยกันทีหลัง ว่าตัว NV คือ Network Virtualize เนี่ยเอาไว้ทำอะไรนะครับ โอเค เริ่มต้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ search ผ่านทาง Windows นะครับ ผ่านทางหน้าเมนู หรือจะเป็น shortcut แบบที่ผมทำนี้ก็ได้นะครับ โอเค อันดับแรกก็จะถามก่อนว่า Workspace ที่ใช้ในการทำงานเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับ ผม default ผมเซตไว้อยู่ที่นี่นะครับ ก็เหมือนเดิมเดี๋ยวผมลอง copy แล้วก็โชว์ให้ดูนะครับ นั่นหมายความว่าทุกๆ ครั้งที่ผมทำการสร้างตัว workflow ขึ้นมาใหม่ นะครับ มันจะถูกเก็บไว้ที่นี่นะครับ ภายใต้โฟลเดอร์ OO นะครับ แล้วก็ Content Pack นะครับ อันนี้คือผมสร้างไว้เป็นชื่อของผมเลยก็คือ Flow Authorize นะครับ ก็ CP ย่อมาจาก Content Pack เขาสร้างขึ้นมาให้เองอัตโนมัตินะครับ โอเค ทีนี้วิธีการในการเริ่มต้นโอ้ขอโทษครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเมลผมก่อนละกันเนาะโอเคครับ กลับมานะครับ ตรงหน้าจอนี้เราจะเปิดเขาจะเปิดมาให้เราทุกครั้งเลยนะครับ ถ้าเรา ใช้อยู่ในตัว workspace เดิมๆ เราไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรอยู่แล้ว ตัวนี้เราก็กดไปได้เลยครับว่า do not ask again นะครับ ก็คือเขาจะไม่มาถามเราอีกว่าต้องการที่จะเปลี่ยนตัว workspace ไหมนะครับอันนี้ผมขอปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับ กดปุ่มโอเค ก็จะทำการโหลดตัว Operation Orchestration Studio ขึ้นมาให้ นะครับ เปิดมาแล้วนะครับหน้าจอก็จะคล้ายๆ จะบอกว่าก็ ค่อนข้าง เรียบง่ายนะครับ หลักๆเลยที่จะใช้เนี่ยเราจะเห็นว่าเนี่ยทำการสร้างตัว workflow ใหม่ขึ้นมาทำการ search ก็คือ F3 ถ้าสมมุติเราหา content pack เราไม่เจอเนี่ยเราก็มา search จากตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่า search operation หรือ search flow อะไรก็แล้วแต่ที่เราหาไม่เจอเนี่ยเรามาใช้วิธีการ search เอาก็ได้นะครับ ตัวที่ผมอยากแนะนำเพิ่มเติมก็คือเกี่ยวเรื่อง Help แล้วก็ Download Content Pack นะครับ มันจะมี Community ที่เป็นของ ITOM Market ของ Micro Focus เนี่ย ถ้าเราอยากศึกษาเพิ่มเติมอะไรเกี่ยวกับตัว ITOM เนี่ย ผมก็แนะนำครับว่าให้เราเข้าไปนะครับ เปิดใน Community ของ Micro Focus แล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดของคนที่ใช้งานตัว Operation Orchestration แล้วเขาก็จะเป็นการสร้าง Community มีการแบ่งปัน มีการแชร์ข้อมูลกันนะครับ มีการถามตอบปัญหาใน ITOM ตระกูล ITOM ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งจริงๆแบบที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่า ตัว Operation Orchestration เนี่ยเหมือนน่าจะเป็น ไม่น่าครับ โทษที มันเป็น Engine หลักดีกว่าที่ใช้ในเรื่องของ remediation การจัดการ Workflow ต่างๆ การแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับ ซึ่งใช้ในหลายหลายๆตัวแอปพลิเคชัน ไม่ว่าจะเป็น ตัว Operation Bridge ตัว Helpdesk DCA หรือแม้แต่ HCM แม้แต่ RPA Robotic Automation ก็ใช้นะครับ ก็ใช้ตัว Operation Orchestration เนี่ยดูเห็นไหมฮะว่าการที่เราเรียนรู้ตัวที่เป็น Operation Orchestration ตรงนี้แล้วก็มีประโยชน์ในการต่อยอดกับตัวซอฟต์แวร์อื่นๆของ Micro Focus ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ก็ strong recommend เลยนะฮะว่าให้เราลองเรียนรู้ดูนะครับ แล้วก็มานั่งแชร์ความรู้ด้วยกันอยู่ใน community ด้วยกันนะครับ โอเคนะครับในเรื่องของ community ผ่านไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามีพวกคอนเทนต์ใหม่ content pack ใหม่ๆ ของคนที่เขาทำการแชร์ คือเขาก็ทำการสร้างของเขาเนี่ยแหละครับ แล้วเขาก็จะเอา content pack ของเขาเนี่ยเข้ามาแชร์นะครับ เราสามารถดาวน์โหลดมาใช้งานได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Cloud Slang ของ Amazon เนี่ยเขาทำการสร้าง workflow ไปแล้วนะครับ เราก็เอาดึง workflow ของเขาเนี่ยมา modify ให้เป็นของเราก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าเราเห็นว่าเป็น Micro Focus นั่นหมายความว่า Content Pack นี้ release โดย Micro Focus นะครับ แต่ว่ามันก็จะมีอยู่บางคน เนี่ยอย่างเงี้ยครับ ก็คือ ถูกพัฒนาโดย Docker นะครับ หรือทำการพัฒนาโดย ผมอาจจะอ่านชื่อผิดนะครับเอาเป็นว่าก็คือเป็น Cloud Slang นะครับ ที่ทำจากการเลือก Optical Recognition Character Recognition นะครับ OCR นะครับ ก็ลอง import มาแล้วก็ลองใช้งานดูนะครับ โอเค วิธีการก็ไม่ยากครับ ก็เพียงแค่ว่า สมมุติว่าผมต้องการที่จะดาวน์โหลดพวก Content Pack Operation Orchestration Content นี้ละกันนะครับ ผมก็คลิกเข้าไป นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลด นะครับ แล้วก็เลือกเวอร์ชันส่วนใหญ่นี่ที่เป็นเพราะว่าผมใช้ตัวที่เป็นเวอร์ชันล่าสุดอยู่แล้วนะครับ ผมก็ดึงตัวที่ด้านบน ดาวน์โหลด นะครับ แล้วก็จริงๆแล้วก็ต้องสมัครเป็น partner กับ Micro Focus เขาก่อนเนาะ แล้วก็ล็อกอินเข้ามา ผมใช้ชื่อ username เป็น Phaithow เนาะ นะครับ ถ้าเจอผมอยู่ใน Market ก็ ทักทายกันได้นะฮะ หรือกด แชทคุยกันใน ไม่ใช่แชทเขาเรียกว่าถามตอบในตัว Community นะฮะ โอเค หลังจากนั้นก็มาทำการดาวน์โหลด นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดเก็บไว้นะครับ ก็ทำการ keep นะครับ โปรไฟล์จะเป็น .jar หลังจากนั้นเราก็ทำการ import เข้ามานะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการ import ตัวไฟล์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ผมจะย้ายมาอยู่ใน Content Pack ผมละกัน ชื่อนี้นะครับ Infrastructure Orchestration เดี๋ยวผมลองดูนะครับ ถัดไปหลังจากที่ผมดาวน์โหลด Content Pack มาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันดับแรกคือถ้าผมเข้ามาในหน้าจอเปล่าๆเนี่ยจะยังไม่เห็นไม่มี workflow ไม่มีอะไรเลยนะครับจะยังไม่มีแม้แต่ตัวที่เป็น Content Pack ด้วยซ้ำไป นะครับ ก็แนะนำครับว่าให้ทำการสร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมา กดปุ่มเครื่องหมายบวกตรงนี้ครับ แล้วก็ทำการใส่ชื่อโปรเจกต์เข้าไปใหม่นะครับ Location ก็จะเป็น Location ที่อ้างอิงจากเมื่อสักครู่ที่เป็น Workspace นะครับ โอเค หลังจากทำการสร้างขึ้นมาแล้ว มันจะสร้างเป็นโฟลเดอร์แบบนี้ขึ้นมาให้นะครับ ก็คืออันนี้ผมขอยกตัวอย่างของผมเลยแล้วกันเนาะก็เป็น flow authorization ซึ่งภายใต้นี้ผมก็สามารถที่จะมันก็จะมีตัวที่เป็น library config ไว้ให้ แล้วก็มี property นะครับ ภายใต้ library เนี่ยเราอาจจะสร้างเป็น workflow ย่อยๆของตัวเราเองก็ได้นะครับทำการสร้างก็คือสร้าง new folder ขึ้นมา ก็บอกว่าเป็น folder sample อย่างนี้ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นภายใต้ sample ตัวนี้ผมก็บอกว่าผมอยากสร้างตัวที่เป็น flow ใหม่ นะครับ display message เนี่ยครับก็ทำการสร้างตัวที่เป็นพื้นที่เราเรียกว่าเป็น canvas นะครับภายใต้ canvas ตัวนี้เราก็ทำการดึง object นะครับที่อยู่ใน content pack เอามาลากมาได้เลยนะครับ ถัดมานะครับ <coughs> เราก็มาดูวิธีในการที่จะ import content pack เมื่อสักครู่นี้ผมดาวน์โหลดมาจากตัว market แล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวนี้ผมจะ import มันเข้ามาอยู่ในตัวโปรเจกต์ของผม โอเค ก็ทำการกดปุ่มนะครับ ภายใต้ dependency นะครับ ให้เราเลือกตัวที่เป็น import content pack นะครับ จะเป็นสัญลักษณ์รูปแบบนี้ นะครับ แล้วก็อันนี้ครับ content pack มัน default มาให้ผมอยู่แล้ว เพราะว่าผมทำการ import มาก่อนหน้านี้ แล้วก็เลือกเลยครับ OO Infrastructure Orchestration Open นะครับ ก็จะเห็นว่า compatible แล้วก็ทำการ import เรียบร้อย นะครับ เรียบร้อยแล้ว เข้ามาแล้ว ทีนี้ผมก็สามารถที่จะใช้งานตัว content pack ของผมได้แล้ว แต่ content ของเขาอาจจะสร้างมาค่อนข้างลึกไปนิดนึง นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ทีนี้ ยังมีอะไรอีกครับ ก็ เราไปกัน ระดับหนึ่งแล้วนะครับ เราก็ไปคุยกันต่อ เราก็มาสร้าง Simple Workflow ขอรีวิวตัวเดิมก่อนละกันนะครับ ตัวที่เป็น Display Message ใน Operation ตัวที่เป็น Utility Operation นะครับ ผมทำการสร้างตัว Display Message ผมลาก Object นี้ออกมานะครับ แล้วก็ ลาก Output ตัวที่เป็น Success ออกมานะครับ ก็คือ Response ที่เป็น Success นะครับ ทีนี้ผมก็สามารถที่จะกำหนดได้ว่าผมอยากให้ 2 ตัวนี้เรียง แบบไหนนะครับ ก็ ทำการ align ให้อยู่เส้นเดียวกันนะครับ หรืออยู่ในระดับเส้นตรงนะครับ ก็ทำได้นะครับโอเคนะครับ ทีนี้ผมก็ตัวที่เป็น response result ที่เป็น success เนี่ยยิงเข้าไปที่ object ที่เป็น success ของผมตัวนี้นะครับ ทีนี้ก็เข้ามาดูในรายละเอียดกันสักนิดหนึ่งนะครับ ตัว display message ให้เราคลิกขวานะครับ แล้วเลือก property ก็จะเป็น property ของตัว display เองนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ property ของตัว project นะครับ ตัว property ของ object display เนี่ยประกอบไปด้วย input 2 ตัวนะครับ มันประกอบไปด้วย input และ output อยู่แล้วนะครับ ในตัว input เนี่ยเขาต้องการรับ message แล้วก็ title ของตัว message นะครับ ทีนี้ในตัว title เนี่ยผมบอกว่าเป็น Python title แล้วกัน เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามันจะ display แบบไหน message ก็คือเป็น input ที่ทำการรับ ผมบอกว่าให้เขาทำการรับจากตัว prompt user คือเป็น dialog มาถามผมบอกว่าต้องการที่จะ display อะไร แล้วก็โชว์ output ตรงนั้นออกมาให้นะครับ ตัวนี้ไม่มี output นะครับ output ของมันคือการ display นะครับใน result ไม่มีนะครับ display ไม่มีเราไม่ได้ใช้นะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่าตัว display result ทำงานยังไงนะครับ ให้เราคลิกเลือกตัวที่เป็น description ก็จะเห็นว่าคนที่ทำการสร้างเนี่ยเขาบอกรายละเอียดไว้มาค่อนข้างครบแล้วนะครับ เราก็เพียงแค่ว่าอันนี้ตรงกับตามที่เราต้องการจริงหรือเปล่า เราทำการลากเข้ามาและใช้งานนะครับ โอเคนะครับ ในตัวของ message เองเนี่ย ผมทำการเลือกแบบนี้ครับ เราสามารถที่จะโชว์ pop up ตัวนี้ออกมาได้เหมือนกันนะครับ แบบนี้นะครับ จะเห็นว่าเหมือนกันเลยนะครับ ในตัวของ input message เนี่ยผมบอกว่าถ้าผมใช้เป็น use constant ก็คือเป็นค่า constant value ใส่เป็นพิมพ์ text ลงไปธรรมดานะครับ แล้วค่อยโชว์ message นั้นขึ้นมานะครับ ถ้าเป็น prompt user คือทำการถาม user แล้วก็ prompt สำหรับในการเก็บ record หรือจะใส่เป็น list ของช่วง pop up ของ selection ก็ได้นะครับอันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันทีหลังนะครับ เราแบบ simple ก่อนก็คือทำการรับ text message เข้ามาแล้วก็โชว์ไปนะครับ ถัดไปก็เป็นการบอกว่าทำการรับ input message เนี้ยมาจาก previous step result ก็คือถ้าเรามี object ของเราก่อนหน้านี้ อย่างเช่นว่าใน output ถัดไปในตัวถัดไปดีกว่าที่ผมจะทำการโชว์ใน workflow ก็คือเป็น RAS command Remote Action Service นะครับ ผมจะมีตัว command run ipconfig แล้วเอาผลจาก ipconfig ตรงนี้เอาเข้ามาโชว์ เพราะฉะนั้นในตัวหลักถัดไปเนี่ยก็คือจะเป็นการ use previous step result เป็นต้นนะครับ ถ้า system account ตัวนี้เดี๋ยวก็จะมีการโชว์ เดี๋ยวคุยรายละเอียดกันนะครับ ตัวนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ เรื่องของการล็อกอินเข้ามา ค่าล็อกอินเป็นไร username เป็นไรอันนี้เราไม่เอานะครับ เราเลือกเป็น prompt user นะครับ กดปุ่มโอเค แล้วก็ลองดูผลก่อนละกันนะครับ เรามา debug นะครับ วิธีการ debug ก็คือเลือกตัวที่เป็น local connection ทำการ save ก่อน ชื่อ workflow ตัวแรกก็คือ display message ธรรมดานะครับ หน้า dialog ก็คือตัวนี้จะเป็นการโชว์ผลทำการรันนะครับ แล้วก็หลังจากรันไปแล้ว transition ในขณะที่ทำการรันเป็นยังไง step result เป็นยังไงนะครับ อะไรบ้างที่เป็นตัวแปรหรือเป็น value ที่เป็น variable เดี๋ยวใน session หลังๆก็จะมีตัวที่เป็นการแทนค่าตัวแปร เดี๋ยวจะเห็นค่าตัวผู้การแทนค่าตัวแปรตรงนี้อยู่ในค่า value นะครับ โอเคเราทำการรันก่อนนะครับ กดปุ่มที่ play นะครับ หรือเครื่องหมายสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ แล้วก็หรือไม่ก็กด F11 ก็ได้ มีค่าเท่ากันนะครับ ตัวแอปพลิเคชันทำการถามครับว่าต้องการให้โชว์อะไรนะครับ ผมบอกแล้วว่าผมอยากทำการ display เป็นชื่อ นามสกุลผมละกัน วาสนา ดำรงดี นะครับ กดปุ่ม continue ครับ เขาจะนามสกุลผมเข้าไปโชว์นะครับ แล้วเมื่อกี้ที่เราเห็นที่ผมใส่ title ใช่ไหมครับ ก็คือเป็นใส่ชื่อผม Python title นะครับ แล้วก็โชว์นามสกุลผมขึ้นมา จบ นะครับ แค่นี้เองนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็น step ในการรัน มี step อะไรบ้าง รันอะไรบ้างนะครับ ผลในการรันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มีค่า value อะไรเกิดขึ้นบ้าง นะครับ โอเค อันนี้คือเสร็จละ1ตัวนะครับ ถัดไปเพื่อให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นเข้าไปอีกนะครับเดี๋ยวผมสร้าง flow ใหม่ขึ้นมา บอกว่าชื่อ RAS command นะครับ ใน RAS command เนี่ยของผม ผมจะไม่ดึงตัวที่เป็น RAS command ซึ่ง ถ้าเราใช้ในเวอร์ชันก่อนหน้านี้นะครับ มันจะอยู่ภายใต้นี้แหละครับ ตัว utility operation นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวใหม่เนี่ย ตัวเวอร์ชันที่ผมใช้อยู่เนี่ย มันจะอยู่ใน deprecate ก็คือมันก็ ฟังก์ชันก็ไม่ได้มีการพัฒนาเพิ่มขึ้นนะครับ ตัวไหนที่เป็นของเก่าเนี่ย เขาจะมาใส่ในตัว deprecate นะครับRAS command นะครับ ทีนี้ใน Canvas ผมก็มีทั้งแบบ ทั้งสองแบบ เป็นเพราะว่าในตัว RAS command เนี่ย มันมี response เป็นไปได้2อย่างก็คือทำงานสำเร็จแล้วก็ fail นะครับ โอเค ผมเอางานสำเร็จไปใส่ใน display message นะครับ แล้วก็ fail ใส่ใน output fail นะครับ แบบที่ จัด layout สักนิดนึง นะครับ ให้เข้าใจ ให้ภาพสวยงามสักนิดนึง โอเคนะครับ หลังจากนั้นเราก็มากำหนดให้ตัว is command ตัวนี้เป็นจุด set start step นะครับ เป็นจุดเริ่มต้นของการรันโปรแกรมนะครับ ตัว is command อ่ะ เรามาดู property ของเขาก่อน ใน property ของเขาต้องการ command ครับ เป็น require ส่วนที่เหลือเป็น optional นะครับ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ is ตัว command นี้ก็คืออะไรครับ ก็คือเราใส่อย่างเช่นว่าพิมพ์ ipconfig เข้าไปนะครับ หลังจากนั้นตัว ipconfig เนี่ย มันต้องถูกส่งต่อมาให้กับ display message ทำการ display นะครับ ทีนี้เราต้องมาแก้ไขแล้วครับ เพราะว่าตัว is command เราไม่ได้ทำอะไรกับเขา นะครับ แต่เขาจะเป็นตัวให้ข้อมูล นะครับ กับตัว display message display message ต้องทำการรับ message ตัวนี้ครับ มาจาก is command ทีนี้ให้เราเลือกตัวที่เป็น use previous step result นะครับ แค่นี้เอง ดู simple ใช่ไหมฮะ เรียบร้อยละ ไม่มีอะไรเลย นะครับ output ของ is command คือ output ของการ run ipconfig feed มาให้กับตัว display message นะครับ display message take output จาก is มาเป็น input ของเขา และทำการโชว์อยู่ใน pop up dialog ก็จะไม่มีการถามแล้วนะครับ ก็คือเราได้ input มาเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นทำการ display แล้วก็จบ process นะครับ มาดูว่าผล output เป็นยังไง ทำการ save ก่อนนะครับ กด F11 ก็ได้ครับบนคีย์บอร์ด นะครับ เราจะเห็นว่าตัวนี้เป็น optional นะครับ ตัวนี้เป็น mandatory ผมบอกว่าใส่เป็น ipconfig เดี๋ยวโชว์ให้ดูก่อนละกันนะครับว่า ipconfig เครื่องผมเป็นยังไง ในตอนนี้นะครับ เขาก็จะเอาตัว output ตรงนี้นะครับ ทั้งหมดที่มีอยู่ที่โชว์หลังจากที่ผมพิมพ์ ipconfig ไปแล้วเนี่ย เอาเข้าไปเป็น feed เป็น input ให้กับ อะไรครับ display message เดี๋ยวลองดูนะเปรียบเทียบกันเนอะว่า output ออกมาเป็นยังไง เรียบร้อยแล้วมาเปรียบเทียบกัน นะครับ อ๋อต้องขอโทษด้วย เนี่ยครับ ก็จะเห็นว่า message เดียวกันเลย ถูก feed เข้ามาให้กับตัว display message ทำการโชว์ นะครับ จุดประสงค์ก็คือต้องการที่จะโชว์ให้เห็นว่าการใช้ OO เนี่ย นะครับ มันต้องมีเรื่องของ Input และ Output นะครับ การที่เราได้ Object มานะครับ มันก็จะเป็น Output ไปให้กับตัว Object ถัดไป เป็นอย่างนี้ส่งต่อไปเรื่อยมันก็จะเป็น step นะ step การทำงานนะครับ เป็น workflow การทำงาน เพราะฉะนั้นมันก็มี Input ทำการ run ตามฟังก์ชันงานตัวเอง หลังจากนั้นทำการ feed ตัว output ไปให้กับ step ถัดไปนะครับ อันนี้คิดว่าคงยังไม่สับสนเนอะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูใน session ถัดไปหลังๆนะครับ ก็จะมีการเรื่องของการแทนค่าตัวแปร มีการใส่เป็น decision operation เข้าไปอีกนะครับ โอเค ก็คิดว่าคงน่าจะมีประโยชน์ แล้วก็กดติดตามกัน แล้วกันนะครับ ก็ในวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็คือขอจบเพียงแค่ ตัว simple workflow สั้นๆ 2 ตัวคือตัว display message กับตัว is command นะครับ ขอบคุณมากครับ